Bounce. Bounce. Bounce.
I got a bottle of Patron and some lights.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ กรีนวูด return Manchester United ลงทะเบียนลูกหม้อโควต้าแข้ง ยู ยี่สิบเอ็ด มีสิทธิ์บู๊พรีเมียร์ลีกสโมสรฟุตบอล Manchester United แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษลงชื่อของเมสันกรีนวูดในโควต้าแข้งอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีที่สามารถลงเล่นในลีกสูงสุดเมืองผู้ดีฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม นี้ได้แม้ว่าคดีของเจ้าตัวในเวลานี้จะยังไม่มีบทสรุปก็ตามแข้งลูกหม้อปีศาจแดงวัย ยี่สิบ ปีอยู่ระหว่างการดำเนินคดีอันเกี่ยวเนื่องการทำร้ายร่างกายขู่ฆ่าและข่มขืนแฟนสาวตั้งแต่ปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาและไม่ได้ลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาโดยคดีความดังกล่าวยังคงอยู่ในกระบวนการสืบสวนสอบสวนอย่างต่อเนื่องโดยมีรายงานข่าวเข้ามาว่าเมสันกรีนวูดจะกลับเข้ามาในเร็วๆนี้ทางด้านเฮอร์เลียนล็อบสันอดีตแฟนสาวของกรีนวูดได้ชี้แจงกับรำต่อศาลหากเรียบร้อยดีกรีนวูดจะได้กลับมารายงานตัวและคาดว่าจะได้รับการปล่อยตัวในเร็วๆนี้โดยทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีการประชุมหารือกันในเรื่องนี้อีกครั้งตามรายงานจากสื่อ เอส บี Sport โดยปัจจุบันแล้วเมสันกรีนวูดยังคงเป็นเจ้าของเสื้อเบอร์ สิบเอ็ด ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่เพียงแต่ไม่มีกิจกรรมอะไรกับทางสโมสรเพราะยังมีเรื่องค้างอยู่กับทางชั้นศาลนะครับทว่าหากเข้าไปในเว็บไซต์ของสโมสรกดเข้าไปที่หัวข้อของผู้เล่นในทีมจะสังเกตดูว่ายังมีภาพและชื่อของเมสันกรีนวูดและหมายเลข สิบเอ็ด อยู่ในนั้นก็ยังเป็นที่เชื่อกันของแฟนบอลว่าบางทีงานนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็ยังมีหวังที่เจ้าไม้เขียวจะเคลียร์เรื่องราวของตัวเองและกลับมาได้อีกครั้งหรือไม่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าแม้เมสันกรีนวูดจะมีพฤติกรรมตามข่าวที่ไม่เหมาะสมจริงๆแต่ถ้ามองเจ้าหนูไม้เขียวแค่แง่ของฟุตบอลอย่างเดียวนี่คือนักเตะที่มีพรสวรรค์แบบสุดๆเลยนะครับจนครั้งหนึ่งเคยถูกยกไปเปรียบเทียบว่าไม้เขียวคล้ายกับโรบินฟานเปอร์ซี่ทั้งท่าทางและการเลี้ยงบอลรวมถึงจังหวะจบสกอร์ที่คมกริบทั้งซ้ายและขวาอีกด้วยแค่จินตนาการภาพว่าตอนนี้หากเจ้าตัวไม่มีปัญหาอะไรแล้วล่ะก็และได้อยู่ดูแลในการสั่งสอนของเอริกเทนฮากเชื่อว่าเจ้าไม้เขียวจะมีอนาคตที่สดใสรออยู่อย่างแน่นอนโดยเอริกเทนฮากเคยพูดถึงกรีนวูดว่าถ้าเขาไม่ผิดเขาจะได้อยู่ในทีมผมอย่างแน่นอนโดยมารอดูผลการตัดสินหากเขาพิสูจน์ได้ว่าบริสุทธิ์เขาจะได้อยู่ในทีมผมอย่างแน่นอนเขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์อยู่อีกระดับเป็นผู้เล่นที่สามารถเล่นปีกซ้ายปีกขวาและกองหน้าตัวเป้าได้เอริกเทนฮากพูดถึงเมสันกรีนวูดนะครับยังไงก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับแฟนปีศาจแดงว่าเจ้าหนูไม้เขียวจะได้กลับมาหรือไม่โดยส่วนตัวแอดมินชอบมากนะครับถ้าได้กลับมาในทีมปีศาจแดงของเราจะมีเกมรุกที่หลากหลายขึ้นอย่างแน่นอนนะครับแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงครับคิดว่ายังไงครับควรให้โอกาสเจ้าหนูไม้เขียวหรือไม่ลองแสดงความคิดเห็นโดยการคอมเมนต์ดูนะครับสื่อดังไขข้อสงสัยเหตุใดกรีนวูดกลับมามีชื่อกับแมนยูไนเต็ดแม้มีคดีฉาวติดตัว สื่อชื่อดังออกมาไขข้อสงสัยกับประเด็นของเมสันกรีนวูดที่กลับมามีชื่อกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งนะครับแม้ว่าตัวเขาจะอยู่ในระหว่างการได้รับการขยายการประกันตัวในคดีสุดฉาววันที่ สิบเจ็ด กันยายนสื่อชื่อดังออกมาไขข้อสงสัยว่าเมสันกรีนวูดกองหน้าดาวอับแสงชาวอังกฤษกลับมามีชื่ออยู่ในทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษภายใต้กุนซือของทีมคนปัจจุบันอย่างเอริกเทนฮากทั้งๆที่อยู่ระหว่างการที่นักเตะได้รับการขยายการประกันตัวในคดีสุดฉาวที่เจ้าตัวโดนกล่าวหาว่าข่มขืนและทำร้ายร่างกายแฟนสาวจนเป็นข่าวกระฉ่อนโลกในด้านลบมาก่อนหน้านี้โดยสถานการณ์ปัจจุบันของเมสันกรีนวูดยังคงได้รับการประกันตัวหลังจากที่ได้มีการขยายเวลามาตั้งแต่ช่วงกลางปีที่ผ่านมาและทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่ได้ออกมาระบุความเคลื่อนไหวหรือข้อมูลใดๆเพิ่มเติมจากการที่ทีมปีศาจแดงทำการใส่ชื่อเขาอยู่ในทีมทำให้เกิดกระแสข่าวว่านักเตะจะกลับเข้ามาสู่ทีมได้ในเร็ววันนี้หรือไม่ล่าสุดเดลิเมลสื่อดังแดนผู้ดีรายงานว่านักเตะยังไม่สามารถลงเล่นให้กับสโมสรต้นสังกัดได้อยู่ดีเนื่องจากดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีที่รับค่าเหนื่อย เจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งทางสโมสรยังคงจ่ายค่าเหนื่อยตามปกติอยู่นะครับณเวลานี้ยังคงถูกแบนต่อไปอย่างไม่มีกำหนดจนกว่าคดีจะได้บทสรุปและการที่ตัวเขามีชื่ออยู่ในทีมนั้นเป็นเพราะโควต้านักเตะที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปีโดยที่ไม่ต้องลงทะเบียนเพิ่มเติมกับทีมชุดใหญ่แต่อย่างใด
Let me know. Here we go. Let's go.